สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาชมต้นปาล์มอีกเช่นเคย วันนี้พามาดูต้นปาล์มสามปีกับอีกเจ็ดเดือนครับพี่น้อง เป็นตัวผู้หมดเลย ปาล์มน่าจะอยู่ที่เนินด้วยนะครับพี่น้อง ที่เนินขาดน้ำแต่ไม่ขาดปุ๋ยครับ ปุ๋ยก็ใส่พอสมควรอยู่ ครับแล้วก็ เติมทั้ง ปุ๋ยทางใบด้วยครับ ฉีดฉีดพ่นทางใบเป็นฮอร์โมนครับ ฉีดเข้าไปแล้ว แต่ก็มีทลายออกมาให้เห็นอยู่นะครับ พี่น้องทลายเป็นทลายตัว เมีย แต่ก็ ทั้งต้นจะมีสองทลายครับพี่น้อง ปาล์มสามปี มาดู ว่าลูกปาล์มว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากครับพี่น้อง คือเป็นลูกที่ ไม่ไม่กลมสวยนะครับพี่น้อง มันจะ แบ่งออกด้านข้างฝั่งนู้นด้วย ถ้าลายเดียวครับ ดูด้วยสายตานะตอนนี้น่าจะอยู่ ถ้าได้น้ำหนักเต็มที่ก็ ผมว่าน่าจะสิบห้ากิโลขึ้นอยู่ครับ เพราะว่ามัน มันใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่ผิดปกติ ครับ หรืออาจจะเป็นเพราะทั้งต้นมี สองทลาย ก็ทำให้ต้น อาหารในต้นมาเลี้ยง ลูกแค่สองทลายนี่ครับ ก็เลยทำให้ทลายใหญ่ ใหญ่ผิดปกติมาก เพราะว่าที่นั้นก็เป็น ทลายตัวผู้หมดเลย มีทลายตัวเมียอยู่ฝั่งนู้นอีกโอเค อันนี้คือลักษณะต้นสามปีกับอีกเจ็ดเดือน ที่ออกแต่ทลายตัวผู้มา แล้วก็แซมด้วยทลายตัวเมียสองทลายครับ ลักษณะต้น ก็รู้สึกแปลกๆอยู่ต้นนี้ แต่ทำไมมันไม่ออกตัวเมียมาต่อเนื่องนะครับพี่น้อง ผิดปกติหรือเปล่าไม่รู้ ต้องรอดูต่อไปครับ นี่อย่างฝั่งนั้นนี้ก็มีทลายแค่อีกหนึ่งทลาย ลักษณะก็ใหญ่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่มาก น่าจะสิบห้ากิโลขึ้นนะครับ ใหญ่มากจริงๆ ถ้าเทียบในลักษณะต้นอื่นยังไม่ได้ใหญ่เท่านี้ครับ ขนาดต้นที่เขาใหญ่ต้นต้นใหญ่กว่านี้ก็ ต้นไม่ใหญ่เท่านี้ ลูกลูกจะไม่ใหญ่เท่านี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ต้นสวนปาล์ม ยามเช้าๆมาฉีดปุ๋ยทางน้ำกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ